สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง kohtong คนล่าฝันนะครับ ทางเพจ YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับ เพจก็ kohtong คนล่าฝันนะครับ ทาง YouTube ก็ kohtong คนล่าฝันเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับ มาชมกันต่อนะครับ MU55 นะครับ จอดกินน้ำอีกแล้วนะครับ ไอ้ริมคันนานี้โดนตลอดเลยนะครับ ลงไปทำไมน่ะ ทำอะไรน่ะ
กินน้ำ
<laughs> ทั้งวันนะครับลากกันไปลากกันมาอยู่นี่แหละ ผลัดกันลากคนละทีนะครับ อยู่กับแพ็คคู่นะครับ L5018SP นะครับ แล้วก็เจ้า MU55 นะครับ พอมาถึงตรงนี้มันลงพรวดไปเลยนะครับ เราจะทำการลากขึ้นนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ดิ้นนะครับ มาก็ลงพรวดไปเลยครับ ติดแงกอยู่เลยนะครับ ดินตรงนี้บอกเลยโหดทุกจุดนะครับ พอหน้าดินมันเปิดแล้วดินชั้นล่างก็จะเป็นดินสมองเลยนะครับ ดินสมองล้วนๆเหนื่อยไหมนี่
เหนื่อย ว่าจะไม่ลงแล้วกี้ไปนานู้น
เอา เราจะทำการลากนะครับ ลากโดยเจ้า L5018 นะครับ คันเล็กลากคันใหญ่นะครับ เอ้ย ไปไปไป อีก เรียบร้อยแล้วนะครับ เราปลดโซ่ก่อน เจ๋วนะครับ <laughs> เข้มบอกเจ๋ว
นิ่มๆเชือกแบบนิ่มๆ
สบายสบายนะครับ
มันร่วงไปเลย เงินข้างหน้าเลยยังไม่ได้ใช้เลยอยากโชว์อัดตัวเลย นะ ไอ้ทำไปเฮ้ย เป็นอัดตัวเลย
เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ มันน้ำฉ่ำด้วยนะครับ แล้วมันทำให้ยุบง่ายนะครับ ไถข้ามคันนาเลยวะ กินยากนะครับนานี่กินยากมาก อะไรไถไปหนอ พักกินน้ำกินท่าครับ โหดโหดทั้งแปลงนะครับ อ่ะ จะไปตามต่อคลิปหน้านะครับ
มันดิ้นแมวเงี้ยนะไปหน่อย